สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง B BUNZO Channel ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม SoulLandTimeReversed นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เรามารีวิวตัวละครใหม่คือ ปู่กระบี่เฉินซินนะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนรอคอยกันมากที่สุดตอนนี้นั่นเองนะครับสำหรับปู่กระบี่เฉินซิน ต้องบอกว่าเป็นตัวที่พลิกกระแสเป็นตัว meta ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับปู่กระบี่เฉินซิน ปู่กระบี่เฉินซินจะเก่งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาดูใน skill ของปู่กระบี่เฉินซินกันนะครับ แบบนี้ นี่ครับทุกคน นี่เป็นไงบ้าง อีกสักรอบนะครับ โคตรเท่ครับบอกเลยว่าโคตรเท่เนาะ ก็พอเข้ามาหน้าสุ่มแล้วก็จะมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ คือนี่ครับป้ายจำกัดเวลา เก้าสิบแปด เพชรได้ปู่กระบี่เฉินซินหนึ่งตัว แล้วก็ได้ที่สุ่มอีก สี่สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ที่สุ่มวิญญาณยุทธอีก หกสิบ ชิ้นนั่น เออ แปดสิบ ชิ้นนั่นเองนะครับทุกคน อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของสิทธิการอัพดาวก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน เนาะ ตัวที่น่าสนใจก็คือมาอยู่ที่หนึ่งดาวแดงเนาะที่เราได้บอกไปแล้วว่าหนึ่งดาวแดงของปู่กระบี่เฉินซินนะครับ ก็จะมี buff ต่างๆเพิ่มให้แล้วก็ห้าดาวแดงนะครับ ก็จะได้ฉายานะครับ อ่า วิถีกระบี่ เจ็ดพิฆาตกันด้วยนะครับ แล้วก็พอห้าดาวแดงนะครับ ปู่กระบี่เฉินซินจะเป็นอมตะนะครับ พอเป็นอมตะปุ๊บนะครับ จะทำให้ปู่กระบี่เฉินซิน รอดพ้นจากการตายได้หนึ่งรอบนะครับเนาะ แล้วก็ห้าดาวรุ้งได้ในส่วนของกระดูกมิติเวลานั่นเองนะครับ คือของทุกอย่างก็จะคล้ายๆกับหกปีกนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับในส่วนของบอสไซซี่แล้วก็ถังเฉินที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ร้านค้าแพ็กเกจนะครับ อ่า ก็จะมีนี่ครับ นี่เนาะ นี่ซื้อไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยครับผม ล้างเกลือก่อนนะครับทุกคน ใครอยากไม่หลุดเลทต้องล้างเกลือนะครับ โอ้ ตัวแรกเป็นสีม่วงนะครับ ล้างเกลือไปสักห้าใบเนาะ สีฟ้านะครับตรงนี้ สามใบที่สามนะครับ สีม่วง ใบที่สี่ครับผม สีฟ้า ใบที่ห้านะครับผม สีฟ้าเช่นเดิมมาลุยทีละสิบไปเลยครับตอนนี้ การันตีอีกสามสิบห้าครั้งนะครับ อ่า สิบรอบแรก หยุดที่สีม่วงนะครับ สิบรอบแรกเนาะ สิบรอบต่อไป หยุดที่สีม่วงเหมือนกันนะครับโอ้โห ต่อไปครับ รอบนี้ยังไม่ใช่รอบการันตีนะครับทุกคน เฮ้ยแต่มาว่ะทุกคน สีทองมาแล้วทุกคน มาลุ้นว่าจะเป็นปูกระบี่หรือเปล่านะครับ ปูกระบี่ไหมปูกระบี่ไหมทุกคนต้องมารอลุ้นกันนะครับอุ้ยสีทองสองตัวทุกคน ปูกระบี่มาเบิ้ลหรือเปล่าโอ้โหตัวแรกไปไม่ใช่ตัวที่สองยังไงเราก็ได้ปูกระบี่นะครับ อืม
อย่าฝืนตัวเองเลยนะ
ใช่ไหม
หากได้รับบาดเจ็บ
ใช่ผมพูดไหมครับทุกคน
ความวุ่นวายของการเกิดในตระกูลสูงส่ง
ปูกระบี่ปูกระบี่ปูกระบี่ ใช่ปูกระบี่ครับ มาแล้วครับทุกคนสำหรับปูกระบี่เฉินซินนะครับร่างแขนเดียวนะครับโคตรจะเท่นะครับทุกคนโอ้โห มากันแล้วครับสำหรับปูกระบี่เฉินซิน มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลต่างๆกันเลยนะครับสำหรับปูกระบี่เฉินซินนะครับสกิลแรกนะครับการโจมตีปกติของปูกระบี่เฉินซินนะครับพลังกระบี่จะสร้าง damage เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูนะครับและเมื่อปูกระบี่นะครับเข้าสู่ร่างกายแท้นะครับจะสร้าง damage เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับก่อนที่จะสร้าง damage เพิ่มนะครับแล้วก็ลดบล็อกหนึ่งขั้นให้กับศัตรูนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของสกิล ultimate ของปูกระบี่นะครับสกิล ultimate ของปูกระบี่นะครับเนาะสกิลแรกก่อนที่จะเข้าร่างกายแท้นะครับจะสร้าง damage เท่ากับ เอ ที เค นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับก่อนที่จะสร้าง damage เสริมนะครับแล้วก็สร้าง buff damage อ่อนลงอีกสองชั้นให้กับศัตรูนะครับแล้วก็เมื่อเข้าร่างกายแท้นะครับสำหรับสกิล ultimate ของปูกระบี่นะครับจะสร้าง damage เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับก่อนที่จะสร้าง damage เสริมนะครับแล้วก็ damage ลึกขึ้นเพิ่มอีกสองขั้นให้กับศัตรู damage ลึกขึ้นนะครับในส่วนของ buff damage ลึกขึ้น damage สุดท้ายที่ได้รับนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังการลงมือนะครับจะลดหนึ่งขั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของ buff damage ลดลงนะครับหรือ damage อ่อนลงนะครับ damage สุดท้ายนะครับจะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปในส่วนของร่างจริงนะครับก็คือกายแท้ของปูกระบี่นะครับเขาบอกว่าในสถานะร่างจริงของปูกระบี่นะครับทุกครั้งหลังปล่อยพลังโจมตีหรือการใช้สกิลวิญญาณนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ทำนองดาบหนึ่งขั้นแบบถาวรเนาะจำนวนชั้นของทำนองดาบจะไม่ถูกหักนะครับแล้วก็สามารถทับซ้อนกันสูงสุดได้ถึงเจ็ดขั้นนะครับระหว่างการต่อสู้เองซึ่งในส่วนของร่างจริงนะครับของปูกระบี่ก็จะต้องใช้หนึ่งร้อยแต้มนะครับเหมือนกับตัวปกติทั่วไปเลยนะครับต่อไปในส่วนของทำนองดาบนะครับเขาบอกว่าสกิลเมื่อบรรลุขั้นมากกว่าหนึ่งขั้นในการต่อสู้นะครับเอฟเฟกต์ทำนองดาบนะครับทุกๆหนึ่งชั้นจะต้านทานเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของปราณกระบี่นะครับเมื่อบรรลุหนึ่งขั้นนะครับ damage จะทำค่า cri และมองข้ามการต้านทานของศัตรูนะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ในกระบี่นะครับเมื่อบรรลุมากกว่าสองขั้นนะครับหลังจากการโจมตีหากมีศัตรูที่แพ้นะครับจะกระตุ้นเอฟเฟกต์เสริมพลังโจมตีหนึ่งขั้นในแต่ละ turn จะสามารถเสริมสูงสุดได้สองครั้งนั่นเอง หนึ่ง Critical Damage จะเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของหัวใจกระบี่นะครับจะบรรลุมากกว่าสี่ขั้นนะครับในการต่อสู้นะครับที่จะเพิ่มขึ้นทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Damage ก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดถึงส องร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนวิถีกระบี่นะครับเมื่อบรรลุมากกว่า หก ขั้นนะครับทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปนะครับหรือใช้สกิลวิญญาณเสริม True Damage นะครับเท่ากับ Max เอช พี ของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายทั้งหมดนะครับน่าที่จะดีมากๆเลยนะครับต่อไปมาดูในส่วนของ skill Passive นะครับของปู่กระบี่เฉินซินกันนะครับทุกคนในส่วนของ skill Passive เนาะถ้าสองดาวนะครับก็คล้ายๆกับตัวปกตินะครับก็จะได้วิญญาณยุทธเริ่มต้นที่ห้าสิบแต้มนะครับถ้าสี่ดาวนะครับก็จะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ดาบสัมผัสนะครับเมื่อเพิ่มถึงสามขั้นนะครับในระหว่างการต่อสู้ทุกๆครั้งนะครับจะเพิ่มดาบสัมผัสหนึ่งขั้นนะครับจะมีในส่วนของ crit damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อถึงหนึ่งดาวแดงนะครับทุกคนเนาะก่อนเริ่มจะได้รับค่าพลังวิญญาณยุทธหนึ่งร้อยนะครับก็คือจะปลดกายแท้ได้ทันทีนะครับสำหรับหนึ่งร้อยแต้มนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ ที เค และ เดฟ นะครับจะเพิ่มอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะและเพิ่ม เอช พี ท้ายของฝ่ายเราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามดาวแดงนะครับทุกคนหลังจากเข้าสู่สถานะร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับครั้งแรกจะได้รับโล่เท่ากับ Max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเนาะแล้วก็หลังจากนั้นจะลดต้านทาน damage ถาวร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ limit ของวิญญาณยุทธเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยแต้มก่อนเริ่มการต่อสู้จะได้รับวิญญาณยุทธเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนั่นเองต่อไปนะครับทีเด็ดเลยเนาะสำหรับห้าดาวนะครับของปู่กระบี่ห้าดาวแดงนะครับเขาบอกว่าจำนวนชั้นในการทับซ้อนทำนองดาบนะครับเริ่มต้นจะเพิ่มขึ้นถึงห้าชั้นนะครับก็คือเริ่มขึ้นมานะครับในส่วนของทำนองดาบนะครับได้ทันทีห้าชั้นนะครับแล้วก็ทุกชั้นของทำนองดาบนะครับจะเพิ่ม damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อได้รับ damage ถึงตายหนึ่งครั้งแรกนะครับจะเว้นการตายก็คือเป็นอมตะหนึ่งครั้งนะจากนั้นทำนองดาบทุกหนึ่งชั้นนะครับจะได้รับการรักษาเท่ากับ Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะและทุกครั้งที่ทำนองดาบจะได้รับการชำระ debuff ของตัวเองหนึ่งอันนะครับก็คือมีทั้งเด้งเลือดเนาะมีทั้ง buff damage นะครับแล้วก็มีทั้งลบ buff นะในส่วนของห้าดาวแดงนะครับก็คือมีคนถามว่าปั้นกี่ดาวดีเนาะผมแนะนำว่าไปให้ถึงหนึ่งดาวแดงนะครับแล้วถ้าใครมีงบพอที่จะไปห้าดาวแดงได้ครับอันนี้คือดีสุดๆเลยครับสำหรับห้าดาวแดงเนาะและมาดูในส่วนของกิลเขตแดนนะครับของปู่กระบี่กันเลยนะครับเขตแดนวิถีกระบี่นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อปู่กระบี่สามดาวเหลืองขึ้นไปนะครับก็บอกว่าจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันและ เอช พี นะครับของวิญญาณยุทธฝ่ายเราทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ ค่า Critical Damage ของฝ่ายเราเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ค่า cri เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนาะแล้วก็ถ้าเพิ่มดาวครับก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนเราก็ได้ในส่วนของปู่กระบี่มาพร้อมกับตัวของเผิงเซี่ยวเทียนเลยนะครับเสียดายที่ไม่เป็นปู่กระบี่สองอันนะทุกคนถ้าเป็นปู่กระบี่สองอันนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยและก็แน่นอนครับทุกคนว่าพอตู้ของปู่กระบี่เฉินซินเข้ามานะครับวิญญาณยุทธของปู่กระบี่เฉินซินก็จะเข้ามาตามเหมือนกับตู้ตัวละครอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหกปีเฉินเล่นเซียเนาะหรือเป็นในส่วนของวอลไซซี่ทางเฉินนะครับนะแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราก็จะลองไปสุ่มกันดูแบบเล็กๆน้อยๆนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับวิญญาณยุทธของปู่กระบี่เฉินซินนะครับ ยังเป็นฟ้าล้วนอยู่นะครับตอนนี้เนาะ อีกสิบครั้งครับ โอ้ยังเป็นฟ้าอยู่นะครับ เป็นม่วงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูปู่กระบี่ตอนลงสนามจริงกันบ้างนะครับ นี่ ปู่กระบี่ก็จะมีการตีโต้นะครับ ตีโต้ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันเนาะสำหรับปู่กระบี่นะ ถ้าทำดาวไปสูงๆนะครับ
สายดนตรีสง่างาม
นี่ตีโต้นะ นี่ฟัน เดี๋ยวรอปลดร่างกายแท้นะครับปู่กระบี่ จะได้เฉิดฉาย มาครับปู่กระบี่เข้าร่างกายแท้นะครับ ตอนนี้ทุกคน สกิลไปเลยปู่กระบี่ ปั๊มเรียบร้อยครับ อือหือ ก็นี่คือทั้งหมดของเปิดคัมภีร์ B BUNZO นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง B BUNZO กันด้วยนะครับ อย่าลืมสาระดีๆ มีอีกเยอะ